ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับ ข้อเหวี่ยง เค อาร์ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ทำการเปลี่ยนก้านสูบใหม่นะครับ เพราะว่า ก้านสูบตัวเก่านะครับ มาแตกละเอียดเลยนะครับเนี่ยลูกปืน ครับ ก็ตัวนี้เปลี่ยนเป็นก้าน แท้นะครับ แท้เดิมๆนะครับ นะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูศูนย์กันครับว่าศูนย์มันจะตรงขนาดไหนนะครับ ก็ตัว เค อาร์ เป็นตัวที่อัดค่อนข้างยากนะ เพราะว่าแน่นนะครับ ว่า เข็มขึ้นบนเครื่องไฮดรอลิกนะครับ ขึ้นเป็นนู่นครับ ประมาณหก เจ็ดนะครับหกเจ็ดตันนู่นนะครับ นี่ครับ ก็ดูศูนย์ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ค่อยกลมนะครับ ทางนี้ค่อนข้างเละหน่อย เข็มก็จะกระดิกไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็แทบจะมองไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งจานไฟกันนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนลูกปืนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า กลางซ้ายก็นะครับ คล้ายๆกันไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ นะ ครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยน นะครับลูกปืนเป็นลูกปืนแท้นะครับ KAWASAKI เค อาร์ ตรงรุ่นนะครับ ก็เปลี่ยนแผ่นดักน้ำมันด้วยครับ ก็ ถ้าเป็น เค อาร์ ถ้ามาทำที่ผมก็แผ่นดักน้ำมันส่วนมากนะครับ ผมจะเปลี่ยนไปให้ใหม่นะครับ เพราะว่า ให้ใช้งานได้ ได้ยาวๆนะ เพราะว่าแผ่นเก่านะครับ ถ้าเราจับดูดีมันจะค่อนข้างแข็งนะครับ เปลี่ยนใหม่จะดีกว่านะครับ ในการ โอเวอร์ฮอลเครื่องพวกนี้นะครับ ก็ใหม่ก็ ใหม่ทั้งหมดก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับ นะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับ ต้องการก้านแท้นะครับ ก็ที่ร้านเรามี บริการให้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมเอากล่องให้ดูครับ เนี่ยครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นชุด ชุดก้านสูบนะครับอ่ามันจะมีเบิกเป็นรหัสก้านอย่างเดียวก็มีนะครับให้มันจะเบิกมาเป็นชุดนะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับก็ สนใจ อ่า ส่งมาทำได้นะครับตัวนี้ KR150 นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับลูกปืนสังเกตฝั่งซ้ายนะครับ มันจะมีด้านมน แล้วก็ ตรงเนี้ยแทบจะไม่ไม่เป็นมุมโค้งเลยนะครับเป็นตรงๆนะครับก็ ผมจะใส่ตัวด้านที่ ตรงๆนะประกบเข้ากับตัวแผ่นดักน้ำมันนะครับให้มันอยู่สนิทเลยนะครับเพราะว่า มันจะได้ดักน้ำมันได้ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ นะ ครับก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ